มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ผัดสะตอกุ้งสดซอสกะเพรานะคะ <laughs> เพื่อนๆเคยกินไหมคะ ซอสกะเพรา <laughs> เคยได้ยินแต่ผัดสะตอกุ้งสดใส่กะปินะคะ กะปิผัดสะตอกุ้งสด วันนี้เปลี่ยนเป็นกะเพรานะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ มาลองชิมกันนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ขั้นแรกนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีกะเพรานี่นะคะ ไปเด็ดมาจากข้างบ้านในสวนนะคะ ดกๆ งามๆเลยค่ะ กำใหญ่ๆนะคะ วันนี้เราจะใส่หมดนี่เลยนะคะ หนึ่งจานนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาเด็ดใบกะเพรากันก่อนนะคะ <laughs> พาเพื่อนๆมาเด็ดใบกะเพราตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ รูดรูดออกเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งจานเต็มๆเลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนในการทำสตอนะคะ สตอเนี่ยได้มามันเป็นเม็ดนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆนะคะ ต้องผ่านะคะ ไม่งั้นมันจะมี เขาเรียกอะไรนะ เป็นหนอนๆอยู่ในข้างในนะคะ บางลูกก็มี บางลูกก็ไม่มีนี่นะคะ เราก็ต้องเขี่ยออกล้างความความสะอาดนะคะ เพื่อสะดวกในการกินที่เราจะได้มีรสชาติอรรถรสที่แบบไม่ต้องระแวงนะคะ <laughs> นี่นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่เราก็ผ่าหมดนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมี เขาเรียกอะไร มันนาน มันก็จะเป็น เขาเรียกหนอนนะ นี่นะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากุ้งนะคะ กุ้งเราก็ใช้หนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ ผ่าหลังนะคะ แกะ แกะกุ้งเสร็จแล้วก็ผ่าหลังนะคะ เอาเส้นดำออกนะคะ ออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ <laughs> มือเต็มจอมองไม่เห็นกุ้ง <laughs> โอ้ย เราก็ลืมดูไปว่ากุ้งมันไปอยู่นอกจอ <laughs> นี่นะคะ เอาเส้นดำออกให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจาน อยากกินเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดอีกทีนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาตำพริกนะคะ มีกระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดานะคะ เราจะใช้แต่สีแดงนะคะ <laughs> ประมาณ สิบห้า เม็ดนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาพริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เด็ดเอาขั้วพริกออกก่อนนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ตำไปตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ จะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราก็จะเอาพริกหยาบๆหน่อยนะคะ <laughs> เป็นคนชอบกินพริกหยาบๆ ถ้าละเอียดมากมันก็จะเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พักใส่ถ้วยนะคะ เวลาทำจะได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องมาตักในถ้วยใส่ถ้วยอีกทีนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ กะเพราหนึ่งจานนะคะ แล้วก็กุ้งสดนะคะ สตอหนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมกะปิน้ำตาล ผงชูรสนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมที่ตำนะคะ และที่ขาดไปได้เลยก็คือน้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะต้มน้ำนะคะ แล้วก็เอาสตอลงไปลวกนะคะ เอาไปลวกให้มันหมดกลิ่นเขาเรียกอะไร ฉิวๆ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำเย็นน็อกนะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ ลวกประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตักมาพักใส่น้ำเย็นไว้นะคะ นี่นะคะ ให้มันกรอบนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้มันเย็นนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันใหม่นะคะ ผัดพริกนะคะ พริกที่เราตำไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เอามาใส่เลยค่ะ นี่ โอ้ย พอใส่แล้วหอมมากๆเลยค่ะ สีสันน่ากิน ใส่กะปิลงไปนิดนึง <laughs> เราก็ทำแปลกๆนะคะ แต่อร่อยนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจวิธีนี้นะ ก็ลองทำกินได้นะคะ ผัดให้หอมนะคะ พริกกับกะปินะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง น้ำล้างถ้วยล้างครกนะคะ ที่เราตำพริกไว้ก็ได้นะคะ ให้มันมีน้ำนัวๆนะคะ นี่นะคะ ผัดซอส ให้ผัดซอสเนี่ย น้ำ น้ำซอส น้ำพริกเนี่ย ให้มันนัวๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรุงซอสให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ซอสกะเพรา <laughs> ซอสกะปิกะเพราเนี่ย เรา เราใช้เป็นกะเพรานะคะ ปกติเขาจะใช้เป็น เขาเรียกอะไรนะ ใบโหระพานะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นกะเพรานะคะ โหระพาหมด เราก็เปลี่ยน อะแดปมาเป็นกะเพรานะคะ เพื่อนๆ ใครไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ลองมาทำกินกันได้เลยนะคะ ตามที่บ้านเก๋ๆทำนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ เราก็ปรุงรสทุกอย่างนะคะ โคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ม หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ โคเลโคเล ให้มันเข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองชิมนะคะ อืม รสชาติโอเคเลยค่ะเพื่อนๆ สุดยอดมาค่ะ เราก็จะมาใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วเรารอให้กุ้งมันเซ็ตตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ใส่สตอลงไปได้เลย <laughs> นึกไม่ออกเลยช้าหน่อย นี่นะคะ เราก็ใส่สตอลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการที่จะทำให้มันสุก เพราะว่าเราลวกไปแล้วนะคะ มันก็จะประมาณหนึ่งนะคะ สุกไปแล้วประมาณหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆคนนิดนึงให้กุ้งมันเซ็ตตัวประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เด้งๆดึงๆเลยค่ะ อุ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติก็จะออก เอ่อ เผ็ดเค็มหวานนะคะ นัวๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กะเพรากันเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินดีนะคะ แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเมนูนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาใส่กะเพราเลยนะคะ หนึ่งจานนะคะ เต็มๆนะคะ กะเพราเนี่ยกินดีมีประโยชน์นะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เน้นกินกะเพราก็อร่อยนะคะ <laughs> พี่เขาก็ชอบกินมากๆเลยค่ะ กะเพราเป็นสมุนไพรนะคะ มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ ผัดสะตอกุ้งสดซอสกะเพรานะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆ หอมๆนะคะ กะเพราก็กินดีมีประโยชน์ สตอก็กินดีมีประโยชน์ กุ้งก็เช่นกันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อย่าพลาดชมได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ผัดสะตอกุ้งสดซอสกะเพรานะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปนะคะ See you again tomorrow และพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ